วัดนะคะ
อย่างนั้น
เพิ่นไหว้พระก่อน
อืม
ค่ะ
เออ
ใช่ เพิ่นสิอำลาพระจากแล้วค่ะเพิ่นลาพระอาจารย์ก่อนนะคะ ตามมารยาทเพิ่นต้องลากันก่อนแล้วก็กราบพระแล้วก็ไปนะคะ ย้ายวัดย้ายวัด สาธุสาธุอำลาพระจากนะคะ
ลาตามมารยาท
อ๋อ
ให้อยู่นี่ละ
เดี๋ยวว่างๆเข้าไปเรียนกันก็ได้
เดี๋ยวเราก็จะไปดูวัดในหมู่บ้านที่
ดีแล้วดีแล้ว
พระอาจารย์จะไปพักนะคืนนี้
พระอาจารย์ ฮะ ลืมไหว้พระบ่เป็นจังได อ๋อเพิ่นว่าอยู่พุ่นละ
ป่าไม้เขาไม่ให้ตัดต้นไม้เนาะ
บ่ให้ตัดค่ะเพราะว่าเป็นป่าชุมชนแล้วค่ะ
ป่าชุมชน
ค่ะ ไปแล้วเพิ่นนั่งสามล้อไปนะคะ มาดามมาโพกาสิครับรถตามไปแล้วก็จะเข้าสำนักสงฆ์ ที่เขาเรียกสำนักสงฆ์หรือวัดวัดเนาะ วัดบ้านโนนรุ่งเรืองนะคะไปนำกันให้ซัก หรือว่าจะไปปาดคะน้ากันบ่ ค่ะ ค่ะเพิ่นนั่งสามล้อไปค่ะที่ตามหลังหนู <laughs> ไปน้ำกัน
มีไว้บ่ได้แล้วครับ
โอ้ยทีไหม เจอแล้วบ่โอ้ยยังอีกนั่นนะ โอ้ยบอกว่า
หากว่า
ระหว่างทางนี่มีทุกช็อต
หากว่าเนาะตอนเด็ก
บอก ว่า
เป็นงมไหม
ว่ามันจะตก
อันนี้ มักว่ามันเป็นยาไหน
แมนแมน ไปเฮาตามมาส่งไปเดี๋ยวไปทัน
เป็นยาเลยมัก
ไปไอ้สัก เพื่อสิไปพักอยู่ที่ วัดบ้านโนนรุ่งเรืองนะคะ มาดามมาพูก็ตามพระอาจารย์ไปเลย โอ้ คลาสสิกมากเลยนะคะ <laughs> เจอหรือเปล่า ค่ะเขากำลังงามค่ะ อู้อู้อู้ กระเด็นกระดอน ทิมไม้ซักไว้ข้างหลัง <laughs> เอ้ยเอ้ย ย่านสแลกนะคะพูดนะคลาสสิกมาก โอ้ควัน รถรับส่งพระ นะคะ โอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เจ้าฝั่งอาจารย์ เอ้าอุ้ย เออ เลย เสร็จได้น้ำกระเด็น เพิ่นก็มาเยี่ยมมาอ้าย <laughs> โอ้สุดยอดเลยอย่าเข้าใกล้เด้อ เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่เพิ่นติดตามมาดามโมโพแล้วก็ มาเยี่ยมมายามวัดนะคะ เพิ่นก็อยากมาเห็นเนาะค่ะ เป็นบุญตาเพิ่นว่านะคะ อยากมาร่วมบุญนำนั่นล่ะค่ะ ก็หนูก็มาดามโมโพ ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ตามไปส่งฮอดวัดนะคะ ตอนนี้วัดเนินรุ่งเรืองนี่ก็ บ่มีพระสงฆ์นะคะ เนื่องจากว่าเพิ่นไป ธุดงค์อยู่แถวภาคใต้นะคะ ตามที่ว่า ในพุทธิเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ พระอาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้ นะคะ ก็บ่มีโอกาสได้เข้าไปจักเทื่อนะที่วัดโนนรุ่งเรืองเนี่ยค่ะ มีแต่กายจุดกายจุดค่ะเมื่อนี้เราจะได้เข้าไปนะคะ โอ้ อย่าเข้าด้านข้างเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าน้ำสิกระเด็นใส่โตเฮานะคะ เมื่อเช้านี้ก็ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อเช้านี้ฝนตกตลอดเลยนะคะ เมื่อนี้เช้าตกแล้ว เอ้านอกมาเฮ็ดยังนั่น เข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ส่งพระอาจารย์ตั้งแต่พุ่นนะ โอ้ แล้วอย่าเข้าไกลหลาย น้ำกระเด็นกระดอน โอ้ว้าว ฉันไม่รู้รักมีจริงไหม ถึงแล้วนะคะ ถึงวัดแล้วค่ะ ถือว่าพระไปอยู่เนี่ยก็ว่า มีคนดูแล วัดอยู่นะคะ นี่ค่ะวัดบ้านโนนรุ่งเรืองมาดามเมืองโพนะผ่านไปผ่านมาแต่บ่เคยได้เข้าเลยนะคะเมื่อนี้แหละค่ะ ที่สาธารณะ คือวัดนะคะ อันนี้ก็ชื่อวัดบ่มั่นใจว่าชื่ออย่างนะคะ นี่มีคนดูแลอยู่ค่ะ นี่ก็คือบริเวณวัดนะคะ ว้ายควันคุบเลยนะคะ เนี่ยมีคนอยู่อยู่ มีคนดูแลอยู่ค่ะ มาส่งถึงที่เลย นี่กุฏิพระ มันก็มา เยี่ยมวัดนั่นวัดนี่นะคะ ปุ๊บ Yes. ยาคู่ยังมามาบ่ โอ้ว่าง เลือกเอาสิ <laughs> เนาะสิจำกุฏิใด
วัดในหมู่บ้าน
ไปเบิดทั้งสององค์เลย
ถึงแล้วนะคะ
หลังน้อยก็มีครับนี่อยู่หลังน้อยก็ได้นะ
หลังน้อย
มีกุฏิทั้งหมดกับกุฏิครับ
นี่มันมีสองสามนี่
สามกุฏิ
สาม
สามกุฏิ
สี่สี่
สี่กุฏิ สี่อันใหญ่ปะคะ
สี่กุฏิ
เพิ่นคือพระครูเพิ่น
หรือสิอยู่กุฏิน้ำกันบ่
อ๋ออันนี้คือของพระครูของเจ้าอาวาส
อ๋อของเจ้าอาวาส
เดี๋ยวครูมาพักเพิ่นก็กันหลายก็สินอนอยู่นี้
อ๋อถ้ามียาคูมาพักหลายอยู่นี่อยู่ศาลานี่อยู่
ศาลา
เป็นคล้ายๆ
แล้วอ๋อ
เป็นอัน
สำรองใหญ่เนาะนี่
อันกุฏิใหญ่เนาะ
กุฏิใหญ่
มีสองห้อง
เพิ่นสิพักอยู่ไสบัดนี้หมายถึงเจ้าอาวาสอะค่ะ
เลือกเอา
เจ้าว่านี่ครับ
อ๋อพุ่นกุฏิน้อยพุ่นกุฏิบ่น้อยละกลางเนาะค่ะใหญ่อยู่ค่ะ สะอาดสะอาดน่าดูนะคะ
ก็กุฏิอยู่ตรงนี้ก็คือ สมมติว่ามีพระมาเยอะๆก็พามาพักอยู่นี่ได้เนาะ
แม่นค่ะ
เออไฟเพิ่นก็มีอยู่
เพิ่นก็อยากพักอยู่สำนักสงฆ์แต่ละเทื่อก็ได้เนาะพอมาเยี่ยมนั่นเขาก็
เป็นวัดป่ามันเงียบสงบ
แม่นค่ะ
ในหมู่วัดบ้านกับวัดป่ามัน feel มันจะแตกต่างกัน
นี่นะคะ
เออวัดป่าบัดมันจะสมวัดป่าละ
โอ้ย
เงียบสงบ
ค่ะ คืออะไรคะ
ครับสาธุครับ
คือเรองค์ใหญ่แท้
โอ้สาธุ
ขอบคุณค่ะ สาธุสาธุค่ะ
เป็นหลังอันนี่
อยู่หลังหน่อยก็ได้ครับ
หลังใดก็ได้ หรือว่าข้างเทิงนี่ก็ได้บ่คะกุฏิหลังนี้ก็ได้แล้วแต่เพิ่นสิ
ได้ครับ
สะดวกเนาะ
ไงก็ได้
อ๋อเลือกได้
เป็นหลังใหญ่อีกก็ได้
หรือจะอยู่หลังใหญ่ก็ได้นะคะ
คนมักหลังหน่อย
เพิ่นมักหลังน้อยบ่
ว่าหลังนี้พอดีตาหักเนาะ
มักสมถะบ่คะ
พอดีแม่หลังทำนี่ไหม
แล้วเป็นกองเพื่อนของกองเพื่อนกันหลังนี้ตามตาที่บอก
อ๋อ
เพิ่นให้เพิ่นเลือกก่อน
กุฏิหลังนี้นี่โอเคนะเราเท่าที่
ให้หลวงพ่อเพิ่นเลือกก่อนเฮาโอนหยังเหรอหลวงพ่อหรือพระอาจารย์
เออได้หมดแล้ว
ได้เบิดเนาะ
อาจารย์ก็ได้
พระอาจารย์ก็ได้เพิ่นว่าจะได้บ่เฒ่า
ประตูอยู่นี่น้ำนี่
ใช่ประตูทางเข้า ไม่ต้องปีนรั้ว
ถ้าสมมติว่าทีออกไปทางนี้ก็ออกได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อประตูนี่เปิดได้
แม่นเขาบ่ได้ล็อก
ประตูนี่เปิดออกไปย่าง
ห้องน้ำก็
ข้างนอกได้
อืม
ไอ้นี่ห้องน้ำบ่
แม่นนี่ได้ห้องน้ำเพิ่น
ก็บ่เคยมาคือกัน
เนาะครั้งแรกคือกัน
มา
เพิ่นมาจากแท้ทางไกลกับเฮาอยู่ใกล้นี่ซ้ำกันเลย
ครั้งแรกคือกัน
ค่ะ
กลัวซื่อๆซะอยู่ดีซื่อๆบ่เคยเข้ามาแต่ในนี่จักเทื่ออยู่
ค่ะ บริเวณวัดก็คือตอนนี้ก็ชุ่มชื่นนะคะ
วัดที่อยู่รกร้าง
แม่น
วัดในหมู่บ้านบ่เคยเข้าจักเทื่อพี่น้องเอ้ยอ๋อมีผู้ดูแลอยู่มีอัดคุณตาเพิ่นกวาดอยู่ตรงนู้น
ใช่ค่ะคุณเด้คนสำคัญนะคะน่ะ คนสำคัญนะคะ
ทุกท่าน อันนี้วัดในหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย บ่เคยเข้ามาอีกเทื่อ เคยแต่ขี่รถกาย อันนี้กุฏิใหญ่พี่น้อง ถ้าพระมาหลายๆ รูป พักอยู่นี่ ถ้าเป็น
นี่คือคนสำคัญนะคะ ที่ดูแลนะคะ คือกวาดขยะนะคะ แล้วก็กวาดใบไม้ กวาดลูกบักม่วงนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ ถ้าบ่มีเพิ่นนี่ก็แย่อยู่นี่ สวัสดีค่ะคุณตา สวัสดีค่ะ <laughs> กวาดหมดมื้อบ่
บ่ครับ
เออเนาะ
เช้ามันมาแลง
โอ้ เช้ากับแลงเนาะค่ะ
ครับ
เนาะ ชุ่มชื่นเนาะช่วงนี้ บักม่วงก็บ่มีคนกินตาเอ้ย เนาะ บ่มีคนกิน นี่คือคนสำคัญนะคะ ถ้าไม่มีคุณตานี่ จะไม่สะอาดนะคะ <laughs> กวาดค่ะ
นี่คือบุคคลสำคัญ
กวาด ใช่
เขาก็บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อ
นี่แหละ มื้อนี้ได้เห็นแล้วมื้อนี้
โอ้ คุณตาทำความสะอาดอยู่นี่ประจำเลยวะครับ
ครับ
เออ
คุณตาอายุเท่าไหร่เด้อเนาะ
60 70 ครับ
60 70
แม่นบ่
เท่าไหร่
เราจำไม่ได้ด้วย
พ.ศ. 91 ครับ
พ.ศ. 2491 อ่ะ
เท่าไหร่เนาะบัดนี้
เท่าไหร่ก็เท่าไหร่วะ เดี๋ยว 60 70 70 78
โอ้ นี่ท่านเพิ่นก็กวาด เห็นเพิ่นกวาดยอกยอกยอกอยู่
อาจารย์อยู่บ้านไหน
ฮะ
อยู่บ้านไหน
อ๋อ อยู่บ้านพุทธ หมายถึงพระอาจารย์ใช่ไหมคะ
เออ ผมเนี่ยอยู่บ้านโพธิ
โอ้ แม่นแม่น
ผม
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือ